สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูปลาอีกแล้ว มาในหน่วยคมนาคมนั่นเองค่ะ คมนาคม คือการไปมาหรือการเดินทางนั่นเองค่ะ คมนาคมมี 3 ทางนะคะ ทางบก ทางน้ำ และทางอากาศค่ะ ทางบกก็จะเช่น รถเครื่อง รถบัส รถจักรยาน และรถไฟค่ะ เดินทางไปที่ต่างๆนั่นเอง ทางน้ำก็จะเป็นพวกเรือ เก็บไว้ขนส่งสินค้าค่ะเด็กๆ หรือเป็นการท่องเที่ยวนั่นเอง ส่วนทางอากาศนะคะ ก็จะเป็นเครื่องบิน บอลลูน จะบินทั้งในประเทศและต่างประเทศนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูปามีเพลงคมนาคมมาฝาก เราลองไปฟังกันค่ะ
การเดินทางไปที่ต่างๆ ต้องใช้ยานพาหนะพาไป ทางบก รถยนต์ รถไฟลอยฟ้า รถไฟใต้ดิน ทางน้ำเราใช้เรือพาไป เรือล่องเร็วไวในแม่น้ำลำคลอง ทางอากาศเราไปเครื่องบิน รวดเร็วทันใจและปลอดภัย ทุกเส้นทางคือการคมนาคม การเดินทางไปที่ต่างๆ ต้องใช้ยานพาหนะพาไป ทางบก รถยนต์ รถไฟลอยฟ้า รถไฟใต้ดิน ทางน้ำเราใช้เรือพาไป เรือล่องเร็วไวในแม่น้ำลำคลอง ทางอากาศเราไปเครื่องบิน รวดเร็วทันใจและปลอดภัย ทุกเส้นทางคือการคมนาคม
อย่างไรก็ตามเด็กๆ อย่าลืมนึกถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ วันนี้คุณครูปาขอลาเด็กๆไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในหน่วยต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ